ประโยชน์ของเอกสารสิทธิ์นะครับก็คือหนึ่งฮะ จะให้เจ้าของที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ไว้เป็นหลักฐาน หลักฐานก็คือ เฮ้ยเราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นี่ไงหลักฐาน ใช่ไหมครับ โฉนดเป็นเอกสารมหาชน เอาไปอ้างอิงที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ว่าเราเราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ นะครับ มีหลักฐานไปแสดงกับใครก็ได้ เมื่อเราเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินแปลงนี้แล้วเราก็จะรักและหวงแหนมันเราจะไม่ย้ายไปไหนถูกไหม ปัญหาของประเทศไทยในยุคแรกๆส่วนหนึ่งนะ ตอนที่เรายังไม่มีเอกสารสิทธิ์เลยอ่ะ ก็คือราษฎรอ่ะ คือคนอ่ะ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยเนาะพอตรงนั้นทรัพยากรเสื่อมโทรมแล้ว ก็จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่มันอุดมสมบูรณ์กว่าก็ย้ายไปเรื่อยๆครับ กลายเป็นว่าทรัพยากรของชาติป่าไม้ก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆโดยไม่มีขอบเขต นะครับ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่มีโฉนดเขาก็จะไม่ย้ายถิ่นฐานก็จะอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วรัฐสามารถควบคุมได้ พอให้โฉนดเยอะๆมันจะเกิดชุมชนขึ้นมาเกิดเมืองขึ้นมาเกิดเมืองขึ้นมา รัฐจะ เอาระบบสาธารณูปโภคไปลงทุนให้มันก็คุ้มค่า พอเกิดเมืองขึ้นมา ระบบรักษาความปลอดภัยเอาไปสร้างสถานีตำรวจให้ไปสร้างโรงพยาบาลให้ ระบบไฟฟ้าประปาสร้างความเจริญให้ นะครับให้คนอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับ รู้ขอบเขตเนื้อที่ของรูปแปลงที่ที่ดินที่แน่นอนอ่ะ รู้กันว่าที่แปลงไหนของใครของใครให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับลดข้อขัดแย้งข้อพิพาทด้านที่ดินไม่ต้องมาแย่งที่ดินกัน เมื่อให้โฉนดแล้วคนอื่นหมดสิทธิ์แล้วคนอื่นก็ต้องไปเอาแปลงอื่น นะไม่ต้องมาแย่งกันนะครับ ป้องกันปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐและที่สงวนหวงห้ามอันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับ จริงๆแล้วการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยเพื่อไม่ให้คนไปบุกรุกที่ดินหลวง ไม่ให้ย้ายถิ่นฐานเหมือนที่ว่านะครับ กระจายการถือครองและเข้าถึงทรัพยากรหมายความว่าคนจนก็มีสิทธิ์มีมีโฉนดที่ดิน โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเนี่ยออกให้กับทุกคนที่ครอบครองที่ดินนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงิน นะครับก็กระจายการถือครองให้และมีโฉนดที่ดินบางรุ่นที่ติดข้อกำหนดห้ามโอน นั่นคือการจำกัดว่า ให้คุณทำกินอยู่ก่อนนะ ให้ส่งลูกเรียนจบก่อนนะ ให้ระบบเศรษฐกิจในครอบครัวดีขึ้น เพื่อยกฐานะความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจ เขาเลยไม่ให้ขายครับ ให้อยู่ไปก่อนสิบปี อ่าอย่างเงี้ยก็เป็นนโยบายของรัฐที่ว่าให้คนที่ส่วนใหญ่คนจนอ่ะได้ทำกินในที่ดินนี้ไปก่อนสิบปีให้ยกสาระเศรษฐกิจได้ก่อนแล้วถึงอนุญาตให้ขายได้ นะครับ ถ้าเกิดไม่มีข้อกำหนดห้ามโอนคนจนต้องการอะไรครับ ต้องการเงิน อยากไอ้ที่ดินก็รักก็อยากได้ แต่นายทุนมาตามทุกวัน วันนี้มอเตอร์ไซค์มาแว้นอยู่หน้าบ้านพรุ่งนี้ จิกโกมายืนรออยู่ มันเดือดร้อนอ่ะ ถึงแม้จะรักยังไงก็ต้องก็ต้องขายถูกไหม เออ รัฐเลยบอกว่าล็อกเลย เอากฎหมายมาล็อกให้เลยว่าห้ามโอนห้ามขายนายทุนก็ทำอะไรไม่ได้ห้ามยึดห้ามอายัดห้ามอะไรไม่ได้สักอย่าง ก็สามารถอยู่ในที่ดินแปลงนี้ทำกินต่อไปได้อีกสิบปีอ่ะเดี๋ยวเราไปไม่ว่ากันเรื่องโฉนดห้ามโอนนะครับ อ่ะ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม พยายามยกฐานะคนจนนะครับลดความเหลื่อมล้ำ นะครับพยายามจัดที่ดินให้กับคนจนที่คนไม่มีโอกาสได้มีที่ดินทำกิน นะครับในรูปของใบจอง เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับเบี้ยเอกสารสิทธิ์ใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้ยืมเงินอันนี้ถูกต้องเลยนี่ เราต้องการเอาไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เอาเงินมาลงทุน พัฒนาที่ดินลงทุนพัฒนาผลผลิต นะครับทุกอย่างมันเดินด้วยเงินหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรมีเงินนะครับก็เอามาพัฒนาผลผลิตได้นะครับอ่ะ